ข้อ 11 นะคะหรมของ 15 และ 20 มีค่าเท่ากับข้อใดนะคะ เราจะใช้วิธีการตั้งหาร 15 20 นะคะ หารด้วย 5 นะคะ 5 3 15 5 4 20 นะคะ เพราะฉะนั้นหรมของ 15 และ 20 ก็คือ 5 นะคะคำตอบอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 12 นะคะจำนวนนับที่มากที่สุดที่หาร 53 119 และ 136 แล้วเหลือเศษ 1 2 และ 6 ตามลำดับคือจำนวนใดนะคะ เราก็จะนำแต่ละจำนวนนะคะ ลบเศษออกนะคะ เราก็จะได้ 53 ลบ 1 ก็เท่ากับ 52 119 ลบ 2 ก็จะเท่ากับ 117 แล้วก็ 136 ลบ 6 นะคะ ก็จะได้ 130 นะคะ ต่อไปเราก็จะทำการหาหรมกันนะคะ ก็จะได้ 52 117 130 นะคะ หารด้วย 13 นะคะ 13 4 เป็น 52 13 9 นะคะ เป็น 117 นะคะ แล้วก็ 13 10 นะคะ เป็น 130 นะคะ เพราะฉะนั้นหรมของ 52 117 และ 130 ก็คือ 13 นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 13 นะคะ ตัวประกอบของ 99 มีกี่จำนวนนะคะ ตัวประกอบของ 99 ก็คือมี 1 นะคะ มี 3 มี 9 มี 11 มี 33 แล้วก็มี 99 นะคะ โจทย์ถามว่ามีกี่จำนวนนะคะ 1 2 3 4 5 6 เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 14 นะคะ พิจารณา 18 บวก 5 บวก 9 9 บวกกับ 18 บวก 5 นะคะ ว่าเป็นจริงตามคุณสมบัติใดนะคะ จะเห็นว่า 18 บวก 5 นะคะ อยู่ข้างหน้าแล้วก็สลับมาอยู่ข้างหลัง แล้วก็ 9 อยู่ข้างหลังก็สลับมาอยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นสมบัติการสลับที่นะคะ ต่อไปข้อ 15 นะคะ เบมีเงิน 1,000 บาทแบ่งให้น้อง2คนคือเมและหมวย โดยเมได้รับเงินมากกว่าหมวย 280 บาท อยากทราบว่าเมรับเงินจากเบเป็นจำนวนเท่าใดนะคะ ให้หมวยนะคะ ได้รับเงิน x บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเมนะคะ ก็จะได้รับเงินมากกว่าหมวย 280 บาท ก็จะเป็น x บวก 280 บาทนะคะ เบนะคะ มีเงิน 1,000 บาท แล้วก็แบ่งให้น้อง2คนนี้นะคะ เราก็จะได้ x บวกกับ x บวกด้วย 280 นะคะ ก็จะเท่ากับ 1,000 x บวกกับ x ก็จะเป็น 2x บวก 280 ก็จะเท่ากับ 1,000 2x ก็จะเท่ากับ 1,000 ลบ 280 นะคะ ก็จะได้ 720 นะคะ เพราะฉะนั้น x ก็จะได้เท่ากับ 720 หารด้วย 2 นะคะ เท่ากับ 360 นะคะ โจทย์ถามว่าเมรับเงินจากเบเป็นจำนวนเท่าใดนะคะ ซึ่ง x ก็คือจำนวนเงินของหมวยนะคะ เพราะฉะนั้นเมนะคะ ได้รับเงินก็จะเท่ากับ 360 บวกกับ 280 นะคะ เท่ากับ 640 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 16 นะคะ มีการตีระฆัง 3 ใบทุก 12 นาที 18 นาที และ 20 นาที เมื่อระฆัง 3 ใบตีพร้อมกันครั้งแรกเวลา 7:30 นาที ในเวลาใดที่ระฆังทั้ง 3 ใบจะตีพร้อมกันอีกครั้ง เราก็จะทำการหาครนนะคะ โดยใช้วิธีการแยกตัวประกอบนะคะ 12 เท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 3 นะคะ 18 เท่ากับ 2 คูณ 3 คูณ 3 นะคะ 20 ก็จะเท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 5 นะคะ เราก็จะได้ครน ของ 12 18 และ 20 ก็คือ 2 คูณ 2 คูณ 3 คูณ 3 คูณ 5 ก็จะเท่ากับ 180 นาทีนะคะ เมื่อระฆังทั้ง 3 ใบนะคะ ตีพร้อมกันครั้งแรก 7:30 นาทีนะคะ แล้วก็บวกไปอีก 180 นาที ซึ่ง 180 นาทีก็คือ 3 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะได้ 7:30 นาทีนะคะ บวกไปอีก 3 ชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็น 10:30 นาทีนะคะ ต่อไปข้อที่ 17 นะคะ ซื้อปากกา 10 ด้ามราคา 50 บาท ถ้าซื้อปากกา 100 ด้ามจะต้องจ่ายเงินเท่าใดนะคะ 10 ด้าม ราคา 50 บาท ถ้า 100 ด้าม ก็จะราคา 100 คูณกับ 50 ส่วนด้วย 10 นะคะ 100 หารด้วย 10 ก็จะเป็น 10 นะคะ 10 หารด้วย 10 ก็จะเป็น 1 นะคะ เราก็จะได้ 10 คูณกับ 50 ซึ่งก็คือ 500 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็นงองูนะคะ ต่อไปข้อที่ 18 นะคะ ถ้าเอริยาใช้เงินที่มีอยู่ 6,145 บาท ซื้อกางเกงตัวละ 285 บาท อยากทราบว่าเอริยาจะซื้อกางเกงได้ประมาณกี่ตัว 6,145 นะคะ มีค่าประมาณ 6,000 นะคะ แล้วก็ 285 มีค่าประมาณ 300 นะคะ ดังนั้น เอริยา สามารถ ซื้อกางเกง ได้ประมาณ 6,000 นะคะ หารด้วย 300 ก็จะได้เท่ากับ 20 ตัวนะคะ คำตอบอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อ 19 นะคะ ค่าของลบ3บวก5คูณกับลบ2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ลบ3บวก5คูณกับลบ2นะคะ ลบ3บวก5ก็จะได้2นะคะแล้วก็คูณด้วยลบ2นะคะเราก็จะได้ลบ4นะคะคำตอบตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่20นะคะ พิจารณารูปที่กำหนดให้มีส่วนของเส้นตรง ขนานกันกี่คู่ นะคะ คู่นี้นะคะแล้วก็คู่นี้นะคะคำตอบก็จะเป็น2คู่นะคะ